สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นนะคะ นี่ นี่แกะแล้วเนาะ อันนี้เป็นของ ที่ เป็นของ เราซื้อมาจากพริงกี้พายหรือว่ามาซื้อร้านแม่อิงก็ได้นะคะ ชิมค่ะแม่ อ่ะต่อไป มาเรามาลองแกะดูกัน เลยเนาะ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 ยังไม่พอ มีข้างหลังไม่เลย อะไรอ่ะ เอ๊ะตั้งไงวะเออเออ เนี่ยค่ะส่วนเออ หน้าตาน้อง น่ารักปุ้งปิ๊ก ของมากเลยอ่ะแม่เอาออกหน่อย
ค่ะดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเป็นอย่างนี้เนาะ เวลาเราจะเอาของเล่นออกนะคะ คุณลูกค้าหมุนแบบนี้นะ ปุ๊บ น้องเขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้นะคะ เค้กนะคะ คุณลูกค้าดูนะ เดี๋ยวเราหมุนตรงนี้นะ เดี๋ยวเค้กเขาก็จะเด้งออกมา เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีเสียงกึ๊กเนี่ยน้องหลุดออกมาละ เห็นไหมคะ
มาใส่ไปในนั้นสิ
อืมเนี่ยเป็นเค้ก อ่า Happy Birthday Cake นะคะ เวลาเล่นเล่นในนี้ก็ได้ หรือจะเอาออกมาก็ได้นะคะ
หนูว่าหนูเล่นในดีดีกว่านะ
ใช่ และตรงนี้ก็เป็นของเล่นอีกนะคะคุณลูกค้า
เออว่ามันแกะยังไงอะ
อืมเดี๋ยวเรา
คือมันน่ารักปุกปิกมากเหมาะกับการซื้อให้เด็กเบบีมากเลย
ใช่
เด็กเบบีสองขวบหรือสามขวบนะคะ ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะคะ
ใช่ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ คุณลูกค้า น้องน่ารักมาก
ชิ้นเล็ก เล็กมากเลย นี่โอ้
มาช้อปปิ้งที่ร้านได้นะคะ ขนมเด็กขนมญี่ปุ่นก็มีนะคะห้าบาทสิบบาทก็มีค่ะ
นี่เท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 
ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ